สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ มีแนวทางของวันที่ 16 กรกฎาคมมาฝาก FC อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเด็กชายเพชรกล้า เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมาไหม เห็นเข้าดีค่ะ ก็เลยเอามาฝากนะคะ เด็กน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเนาะวันที่ 16 เดือน 7 67 เพชรกล้า เด็กชายนำโชค ให้3ตัวนะคะทุกคนเข้ามา3งวดแล้วนะ งวดนี้งวดที่4จะเข้าไหม 7 3 2 7 3 1 7 3 0 7 3 2 7 3 1 7 3 0 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มี3ชุดนะคะอ่ะศูนย์หาย ศูนย์หาย ศูนย์หาย ขออภัยค่ะ โต๊ะเต็ง โต๊ะเต็ง ต่อค่ะ ตามต่อของตำราท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตำราท้าวเวสสุวรรณตำราท้าวเวสสุวรรณเลขตรงกันไหมเดี๋ยวนะ ขอ3ตัวก่อน 904 905 904 905 2ตัวมี 90 95 49 49 69 69 58 904 905 90 95 49 69 58 ก็มีประมาณนี้นะคะ ตำราท้าวเวสสุวรรณ สองงวดที่แล้วก็ผ่านนะ สองงวดที่แล้ว ก็ตามดูงวดนี้จะผ่านไหมนะ 904 905 90 95 49 69 58 มาตามต่อของใครดีเดี๋ยว ตำราเรียกทรัพย์ ใบนี้ไม่น่าจะเป็นใบจริงนะทุกคนแต่ก็เอาไปก่อนเนาะ ตำราเรียกทรัพย์เดี๋ยวนะขอ อันนี้งวดเก่านะ อันนี้งวดเก่าแอดเก็บไว้นะนี่งวดเก่า มาดูงวดไงมันเหมือนไม่ใช่เจ้าเดียวกันอะ สีมันไม่เหมือนกันนะเนี่ย ตำราเรียกทรัพย์ สีมันไม่เหมือนกันเลยนะ แต่เอาไปก่อนนะถ้าเจออีกใบหนึ่งที่มันเหมือนกันที่มันอันเดียวกันแอดจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ แอดจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่งเนาะแต่เอาใบนี้ไปก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าใบจริงหรือใบปลอมนะ ตำราเรียกทรัพย์ ตำราเรียกทรัพย์ เขาแบบว่าพอหวยเข้าแล้วมันชอบเอามาทำเลียนแบบ เอามาทำใบปลอมขึ้นมาเนาะ531 051 051แล้วก็ สองตัวมี90 01 69 58 69 58 59ตำราเรียกทรัพย์ ตำราเรียกทรัพย์ เนี่ยใบมันไม่เหมือนกันเลยอะ สีมันไม่เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวให้ดูอันเก่า นี่อันเก่า ต่อไปผีเสื้อแดงดีกว่าทุกคนนี่ ผีเสื้อแดง5ตัวเดียว ล่าง5ผีเสื้อแดง ผีเสื้อแดงให้ล่าง ล่างวิ่ง5จับคู่ก็มี50 59มาหลายเจ้าเลยนะ59นี่มีทุกเจ้าเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขชนกันที่ตัวไหนนะเราต้องจับชนนะทุกคน อันนี้31นะทุกคน31ชนกันนะ31ชนกันอันนี้51ไม่ชนอันนี้5005นี่0550ชนกันที่นี่ แต่อันนี้เขาจับคู่ไม่มีนะไม่มี50ไม่มี40อันนี้มี50แล้วก็ที่ชนกันก็มี59 59 59อ่ะ359นี่50ก็ชนนะเนี่ยอันนี้50ถ้าเขาตัดเล่นเนาะ50อันนี้ก็50ชนกันนะชนอ่ะเราเขียนดีกว่า ชน50 59 90 90แล้วก็90ชนกันเยอะสุดก็50กับ59ชนกัน1 2 3 3สำนักชนกันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ขอบคุณทุกอาจารย์ที่ให้แนวทางมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆอาจารย์ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะทำ หวย ปฏิทินจีนให้นะคะแล้วก็เลขดับล่างของแอดเองนะ งวดที่แล้วก็ดับอยู่นะให้ดับ6นะคะทุกคน ให้ดับ6ก็ดับอยู่ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเฮงๆหมันๆร่ำๆรวยๆจ้า